เป็น
เห็นแล้วเขาเห็นแล้วครับ
อ๋อไปดู คิวเล่นเป็น
เขาเห็นแล้ว
ไปไปไปดูกัน
เหมือนตรงไหนอะ ต้องปากอย่างนี้ด้วยเหรอ เวอร์
คุณเตยคะ
อะไรนะพี่จะนอน
คุณเตยคะ
เอาผ้าออกไป
คุณเจด้าบอกว่าเตรียมค่ะ
เฮ้ย
อะไร
อะไร
ยังกินไม่ทัน
เนี่ยเป็นอย่างเงี้ย
รักคุณเสียยิ่งกว่าใครปิดตาคุณเอ้ยรักคุณเสียยิ่งกว่าใคร เปิดกล่องมอบกล่องใจเอาไว้ ที่คุณ ห่วงคุณเอาเสียยกใหญ่จนหัวใจว้าวุ่น
แค่น้ำลงกดอีกแล้ว
กดแล้ววะ กดแล้ววะ กดทำไมวะ กดเรื่องอะไร กดเรื่องอะไร
ดูภาพ
เอ้าแล้วไปทำอะไรมันโกรธอะ
กินอะไรอ่ะ
ข้าว
หายโกรธเขายัง เนี่ยโหโคตรบ้าเลยโกรธนะขนาดนี้เนี่ย
เป่าหูอบวุ้นเส้นดีกว่า
ฮะ จะไม่คุยกับเราเหรอ จริงเหรอสามอีกสามวันนะ จริงป่ะ น้ำ น้ำ เฮ้ยน้ำ เอาไงยังไม่คุยกับเขาเหรอ สามวันเลยนะ ฉันจะเอางั้นใช่ป่ะ สวัสดีค่ะ
พรุ่งนี้เจอกันค่ะ
จะเอางั้นจริงอะ
ครูไก่อยู่มั้งอยู่ท้ายสุดตลอด อันนี้น้ำจิ้มอะไรอ่ะ
ป๊อป
เข้าขวดไปเหรอหรือยังไงอ๋อไอซี
เป็นอะไร เป็นสามวันเอง น้ำ
เป่าอยู่ไหนวะ เป่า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 อยู่ไหนอยู่ห้องวอยแน่เลย ได้เลย
ค่ะ
เอาเลยค่ะพี่เจ
ยี่สิบบาทค่ะ
คิดตังค์อีก
โธ่ เลยเอาไปทั้งแผงอ่ะ
เอานี้พอ เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันนะเด็ก
สวัสดีค่ะ
นี่ไปกลับกับ
ๆห้ามลืมแขนนะจ๊ะ ครูก็แรงแล้ว
ครูเขาไหม
ครูก็พลังจะหมดแล้ว เอ้ยอีกนิดเดียวพวกเรา
เราจะไปเที่ยวที่ฮาเลมเชค
มาเลยเชิญ
ไปเที่ยวฮาเลมเชค
ไก่เนาะ ไก่ต้องกลับคนอื่นตลอด เขากินเจอีกแล้วอ่ะ
ใส่ไข่ไหมล่ะ พี่ภูมิ
ไม่ใช่แล้วก็เป็นมังไง ไม่หายงอนอีก
บอกว่าจะไม่คุยกันเว้ยวันที่เหลือ
แล้วจะอยู่ยังไง
จะอยู่ยังไงอะจะอยู่ยังไงถ้าไม่คุยกับเอ็มอะ ฮะ
นอนอยู่ด้วยกันมั้ง
อยู่ยังไง
เนี่ย
งอนเรื่องอะไร
ก็โกรธเรื่องนั้นแหละ
เรื่องที่ไม่เกี่ยวกับน้ำเลยเนี่ยนะ
มีมีเรื่องเกี่ยวด้วย
เอ้ยมันถามว่าทำไมโกรธเอ็มคนเดียวทำไมไม่โกรธพี่ภูมิด้วยคือเอ็มไม่ได้หาเพื่อนนะพี่
โกรธเว้ย
ไม่ได้คือ เรื่องที่ไม่เกี่ยวอะไรกับน้ำเลย
ไม่มันก็มีเรื่องให้เกี่ยวด้วยสองเรื่อง ก็อยากพูดแล้วกัน
น้ำเป็นอย่างเงี้ยน้ำเป็นอะไรล่ะ
ไม่จะพูดคืออะไร
เอาแล้วน้ำจะไม่คุยกับเอ็มได้ยังไงสามวันที่เหลือฮะอ่ะพูดจริง
ก็เนี่ยก็คุยอยู่ตอนนี้
เออนี่ไง
คุยแบบนี้ก็ไม่ต้องคุยดีกว่าป่ะ
แล้วแต่
อ่ะอ่ะดูอย่างเงี้ยทำอย่างเงี้ย
เราไม่ชอบคนไล่เรานะ
ยังอีกพี่
อืม
หืมเอ็มก็ง้อไม่รู้จะง้อยังไงแล้วนะ
อร่อยจัง
ก็บอกว่าขอโทษขอโทษก็ไม่หายโกรธอีก
อย่าพูดอะไร พูดกี่ทีละ
เนี่ยพี่เป็นอย่างเงี้ยแล้วอยู่ยังไงจะอยู่ยังไงสามวันเนี่ย
อ่ะพูดไปเป็นกี่กี่รอบแล้วก็ไม่รู้แต่ก็เหมือนเดิมแล้วก็มาบอกว่าขอโทษแล้วมันไม่หายพูดไปทำไมคะ ใช่ปะ เบื่อ
รักอยู่ไหนอะ
ไม่รู้ ห้องวอยแต่งเพลงแต่งเพลงกับแม็กอยู่ให้ฟู
หึ หมกต่างด้วยเหรอ
ไม่รู้เขาเห็นก็ว่างๆมันจะนั่งเขียนกัน น้ำ
ซ้อมโชว์ไหม
อืม
ความคือปกติครูเข้าเรียนเหรอไม่ไม่
แม่เปลี่ยนมาแล้วพี่
ปกติเป็น acting ใช่ปะ อืม
ปกติเป็นวอยเป็นแดนวอย
แดนเช้าแล้วก็แดนเอ้ย
วันนี้เมียกเดียว เป็นอะไรเฮ้ยดีการนี่ง้อแล้วนะเนี่ย เป็นคนอื่นนี่เขาไม่ง้อแล้วเนี่ยเป็นที่ภูมิกดแล้วปล่อยกดเลยเนาะใช่ไหมพี่ เนี่ยเห็นไหม
คือหญิงเพราะ ก่อนหน้าเนี้ย คนคนนั้นทำไม่ดีกับเราเลย บอกเลย
ก็นั่นไงก็นั่นไง
ไม่จริงๆแล้วเราไม่ใช่คนแบบ มาทำเป็นถือตัวอะไรเยอะแยะ ไม่ได้เป็นคนดังอะไรนั่งหนาแต่ถ้าเราจะทำอะพึงระวังไว้เลย แสดงว่าก่อนหน้านั้นน่ะทำไม่ดีกับเราไว้เลย
ก็เราไง
ต้องกลับมาพร้อมคำว่าแค่ แพ้แล้วเห็นไหม เห็นใจฉันจะดีกันนะ เก่งไปอย่างนั้น
นิดหน่อยเอมนิดหน่อย เล็กๆน้อยๆเราก็ยอมกันไป
เราก็ยอมกันไป ความจริงในใจยังโกรธอ้า
<laughs> เล็กๆน้อยๆเราก็ยอมอภัย
เราก็ยอมกันไปอภัยอะไรอีก
ใจจริงนะกูว่าเป็นโสด
โอ้ เหนื่อยว่ะอยู่กับน้ำแม่ง
รักเราคงจะดี
บ้าหรือเปล่าโอ้โห
เพราะมีกันอยู่สองคน
สองคน ในใจยังโกรธใช่ปะ
กับภัยเหลือเกิน แต่มันบังเอิญฉันทนได้ บางครั้ง
อะไรอ่ะร้องร้องก็ดีบางครั้งอะไร
รักก็ต้องมี
บางครั้งอะไร
เรื่องที่กวนใจ บางทีเธอเองก็ทำเหลือเกิน
อะไรเหรอ
แต่มันบังเอิญว่าฉันทนได้
เออ
ทำไม่ได้แล้วนี่ร้องวนสองรอบวันเนี่ย
เหลือเกินป่ะเขาทำเหลือเกินเปล่า
วนนิดหน่อยนิดหน่อยเองแต่มันบังเอิญว่าฉันทนได้
แต่เธอพูดเธอพูดก่อน เธอเป็นคนเริ่ม
ปะ
ตับเปล่า
ฮะ
หยุดเปล่า
หยุดหยุดหยุด stop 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 stop.